เป็นไรนุกฝันร้ายเหรอ ไม่เป็นไรนะปลอดภัยแล้ว
ทำไมนุกต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยคะไอซ์
มันเป็นความผิดของไอเอง ถ้าวันนั้นไอไม่ไปเจอนุกอะแฟนนุกก็คงไม่ทำแบบนี้
มันไม่ใช่ความผิดของไอซ์หรอก นุกผิดเองที่ไม่เชื่อที่แม่เตือน
ไม่เป็นไรนะนุก แฟนนุกเขาถูกจับแล้ว คงไม่ตามมาอีก
แล้วลูกนุกล่ะ
เออ หมอเขาบอกว่าลูก
นุกแท้งเหรอ ไอซ์ นุกไม่เหลือใครแล้วอะ
ก็ยังมีไอซ์นี่ไง แล้วมีแม่อีกนะ เดี๋ยวค่อยคิดว่าเอายังไงต่อ เรื่องค่าใช้จ่ายอ่ะ ไอซ์จัดการให้หมดแล้ว
ทำไมไอซ์ถึงดีกับนุกจังอะ ทั้งๆที่เราก็เลิกกันไปตั้งนานแล้ว
ถึงไอซ์จะเป็นแค่แฟนเก่าอ่ะ แต่ไอซ์ก็รู้สึกดีกับนุกไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
นุกไม่น่าเลือกคนผิดเลยอะ ไม่งั้นชีวิตนุกก็คงไม่เป็นแบบนี้
ไอซ์กลับมาแล้วนี่ไง ไม่ต้องกลัวนะ
ไอคิดดีแล้วใช่ไหมคะ ที่ให้นุกมาอยู่ด้วยที่นี่อ่ะ
คิดดีสิ แต่นุกโอเคไหมที่รับนุกเข้ามาอยู่บ้านแบบไม่มีพิธีอะไรเลย
แค่ไอให้โอกาสผู้หญิงที่เคยผิดพลาดไปแล้วแบบนุก แค่นี้ก็ดีพอแล้วค่ะ
เข้าบ้านกันเถอะแม่รออยู่
อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูก
แม่ครับ ผมพานุกมาไหว้ ต่อจากเนี้ยนุกจะมาอยู่บ้านเดียวกับเรานะครับ เออ ในฐานะภรรยาของผมนะ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับนะลูก
ผมจะให้นุกมาช่วยดูแลแม่นะครับ แม่จะได้ไม่เหงาแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะครับ แม่จะได้กินยา
กินยา ไม่ไม่ไม่ฉันไม่กินยา ไม่เอา ไม่กิน
ไม่กินก็ไม่กินครับแม่ งั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเนาะ ผมซื้อของโปรดแม่มาเต็มเลย นุกไปช่วยพาแม่ไปโต๊ะอาหารหน่อยนะ แล้วมาคุยกับผมแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
กินข้าวกันค่ะ
มีอะไรจะคุยกับนุกเหรอคะ
หนูไม่ต้องตกใจนะแม่ไอเขาป่วยอ่ะมีอาการทางประสาทต้องกินยาอย่างต่อเนื่อง
แล้ว แม่ไอเป็นแบบนี้นานหรือยังคะ
ก็ตั้งแต่พี่ชายไอเสียไปเมื่อสามปีก่อนอ่ะ เดี๋ยวแม่ก็ดีเดี๋ยวแม่ก็ร้ายอยู่ดีๆบางทีก็ร้องไห้ออกมาเฉยๆไอฝากหนูเรื่องยาเรื่องอาหารแม่ด้วยนะ พอดีแม่บ้านเพิ่งลาออกไปอ่ะและไอก็ต้องกลับไปทำงานแล้วด้วยคงไม่มีเวลาดูแม่
ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวนุกจะดูแลแม่อย่างดีเลย ตอนนี้เราไปกินข้าวกันก่อนไหม ไป
ไม่เอาฉันไม่กิน ดูช่องนี้นะ
กลับมาซะเย็นเลย เหนื่อยไหมคะ
วันนี้งานเยอะนิดหน่อยครับเหนื่อยมากเลย
ไปนั่งพักก่อนดีกว่าค่ะ
ครับ
นกแกเอาแหวนฉันไปใช่ไหม
แหวนอะไรครับแม่
ก็แหวนที่ฉันใส่ประจำนี่ไงถ้าเธอไม่ได้เป็นคนถอดออกตอนที่ฉันหลับแล้วใครจะเอาไป
หนูจะถอดออกจากนิ้วแม่ได้ยังไงคะ แม่ไปลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่า ลองคิดดีๆไหมคะ
นั่นสิครับแม่ไปถอดลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่า
นี่พวกแกโทษฉันเหรอหาว่าฉันโกหกใช่ไหม เกมก็เข้าข้างเมีย อกตัญญูจริงเลยนะ
แม่ไม่เอาครับแม่
ถ้าพี่แกยังอยู่อ่ะคงไม่ทำกับฉันแบบนี้หรอก
แม่
ปล่อยนะจับทำไมเนี่ย
นุกไปหาแหวนให้แม่หน่อยสิว่าแหวนแม่อยู่ที่ไหน
แกเอาแหวนฉันไปปล่อยสิอะไรเนี่ย
แม่ไม่เอานะ
นี่ไงคะแหวน แม่ลืมทิ้งไว้ในอ่างล้างมือ สงสัยแม่จะถอดทิ้งตอนล้างมือก่อนกินข้าวอะค่ะ
ขอบใจนะลูกที่ช่วยหาแหวนจนเจอ เอ๊ว่าแต่รีโมทอยู่ไหนอะแม่อยากดูทีวี เปิดทีวีให้แม่ดูหน่อย
นี่ค่ะ
โอเคครับแม่ อันนี้นะครับ
เอาละครนะ
นุกเจ็บไหม
ไอ้ นุกทนอยู่กับแม่คุณมาก็จะสี่เดือนแล้วอะสุขภาพจิตนุกก็แย่เหมือนกันนะ
อย่าโกรธแม่เลยนะนุก ถือว่าเลี้ยงเด็กคนนึงแล้วกัน
ไอซ์พานุกไปเที่ยวพักผ่อนบ้างสิ นุกอยากผ่อนคลายบ้างอะ
จะไปไหนได้ยังไงล่ะนุก ถ้านุกไปแล้วใครจะดูแลแม่ล่ะ อยู่บ้านน่ะดีแล้ว จะไปเที่ยวทำไมให้เหนื่อยกัน
แต่ตั้งแต่มาอยู่ที่เนี่ยนุกไม่เคยได้ไปไหนเลยนะไอ้
ทำไม อยู่บ้านกับแม่ไอ้มันเครียดจนทนอยู่บ้านไม่ได้เลยหรือไง
ไม่ไปก็ไม่ไป ทำไมต้องขึ้นเสียงด้วยอ่ะ แล้วก็ เงินค่าใช้จ่ายรายเดือนอ่ะนุกขอเพิ่มได้ไหมที่ให้มามันไม่พอใช้อ่ะ
อะไรอะนุก อยู่บ้านทำไมเงินหมดเร็วขนาดนี้ รู้จักประหยัดบ้างสิ จะใช้จ่ายอะไรคิดซะบ้าง
ก็นุกไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาก็เลยต้องไปซื้อที่ตลาดเงินที่ให้มันก็เลยหมดเร็ว
อย่างนุกจะแต่งตัวไปทำไม สังคมก็ไม่มี แต่งสวยไปก็ไม่มีใครเขาชมหรอก นุกอยู่บ้านดูแลแม่ไอ้อะดีแล้ว อีกอย่างแม่ไอ้ก็อยากมีหลาน แกจะได้ไม่เหงา อะไรอะนุก ทำไมทำตัวน่าเบื่ออย่างเงี้ย อย่าถือตัวให้มากนักเลย เป็นแค่ผู้หญิงมือสองอะรับมาอยู่ด้วยก็บุญแค่ไหนแล้ว
นี่ไอซ์คิดกับนุกแบบนี้มาตลอดเลยเหรอ
ไอ้ก็พูดไปตามความจริง นุกต่างจากผู้หญิงหากินแค่ไม่ต้องจ่ายเงินเท่านั้นแหละ ที่เหลือก็ไม่มีค่าอะไรหรอก
ไอ้ ทำไมวันนี้รีบออกไปล่ะลูก ไปก่อนเวลาตั้งชั่วโมงแน่
อ๋อ วันนี้มีนัดคุยเรื่องการเลื่อนขั้นนะครับ พอดีผู้จัดการสาขาใหญ่เขาจะมาประเมินงาน ก็เลยต้องรีบไปหน่อย ตกเย็นก็มีกินเลี้ยงต่อ กลับดึกเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ลูกแม่จะได้เลื่อนขั้นแล้วสิ แล้วอย่างนี้เมื่อไหร่จะมีหลานให้แม่ล่ะ อยู่กับลูกมาปีกว่าแล้วนะ
แม่ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นนะครับ เดี๋ยวแม่จะมีหลานเร็วๆนี้แน่นอน
ไม่พานุกไปด้วยเหรอคะ ไอได้เลื่อนตำแหน่งทั้งที นุกอยากอยู่ในช่วงเวลาที่สำเร็จของไออะ
พานุกไปด้วยไออายแย่เลย มีเมียสภาพแบบเนี้ย อีกอย่างนะ ถ้าคนอื่นรู้เข้าอ่ะว่าไอไปรับช่วงเมียคนอื่นต่อเขามา โอกาสก้าวหน้าของงานไอคงไม่มีอ่ะ
แม่คะ เดี๋ยวหนูไปตลาดซื้อของมาทำกับข้าววันเกิดไอเย็นนี้นะคะ
จริงด้วย วันนี้มันเกิดไอ้นี่งั้นซื้อเห็ดให้แม่หน่อยนะ เดี๋ยวแม่ทำแกงเห็ดของชอบไอเอง
ได้ค่ะแม่
นก หนีมาใช้ชีวิตสุขสบายอยู่ที่นี่เองเหรอ ปล่อยฉันอยู่ในคุกตั้งนาน
ปล่อยฉันนะ แกออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ แล้วมาได้ยังไง
ฉันคิดไว้ไม่ผิดเลย แกต้องกลับมาหาแฟนเก่าแน่ๆ รู้งี้วันนั้นน่ากระทืบให้ตายไปซักก็ดี
แกปล่อยฉันไปเถอะนะ ตอนนี้ฉันมีครอบครัวที่ดีแล้วอ่ะ แกอย่ามาทำลายชีวิตฉันอีกเลย
คิดจะมีความสุขคนเดียวเหรอ แกต้องชดใช้ในสิ่งที่แกทำให้ฉันเข้าไปอยู่ในคุก
ปล่อย
เฮ้ย ทำไรอ่ะ
นั่นไง เป็นแกจริงๆด้วย สมใจหรือยังที่เอาเมียคนอื่นไปอ่ะ ไม่มีปัญญาหาเองเหรอวะ
นี่แกออกจากคุกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมถึงมาหาเรื่องที่นี่ได้
ฉันก็เพิ่งออกมาวันนี้แหละ และฉันน่ะก็จะตามเมียฉันคืน หมดเวลาของแกแล้ว
หืม
เฮ้ย
ทำอะไรกันน่ะ
แน่จริงเก้าดิ บ้านฉันมีกล้องอ่ะ อยากกลับไปอยู่ในคุกอีกปะล่ะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ ฉันมาเอาคืนแกแน่ และอีกอย่าง ฉันจะมาเอาเมียฉันกลับคืนไปด้วย
เป็นอะไรมากไหมคะ
เป็นอะไรไหมลูก
ไม่เป็นไรครับแม่ เราเข้าไปคุยกันในบ้านดีกว่า
ที่ไอ้กุ้ยมันบอกว่ามันจะเอาเมียมันคืนหมายความว่ายังไง
ก็ผู้ชายคนนั้นน่ะ คือสามีเก่าหนูครับ
ฮะทำไมไม่บอกแม่ก่อนถ้าแม่รู้นะไม่ให้พาผู้หญิงแบบนี้เข้าบ้านเด็ดขาดแล้วไอ้นั่นน่ะมันมาที่นี่ได้ยังไง
ผมก็อยากรู้เหมือนกัน เห็นว่าออกจากคุกมาวันนี้เลย
ฮะติดคุกด้วยเหรอนุกเธอเป็นคนบอกให้มันมาที่นี่เพื่อจะปล้นบ้านฉันใช่ไหม
หนูไม่ได้เป็นคนบอกจริงๆนะคะ หนูไม่รู้ว่าเขามาที่นี่ได้ยังไง
ถ้านุกไม่ได้บอกอะแล้วมันจะมาที่นี่ถูกได้ยังไง เพิ่งออกมาจากคุกแท้ๆ แล้วมาเจอที่นี่เนี่ยนะ ไม่บังเอิญไปหน่อยเหรอ
ไอไม่เชื่อนุกเหรอ
ผู้หญิงอย่างเธอมีราคาอะไรเชื่อได้บ้างนึกว่าเป็นคนดีใส่ซื่อบริสุทธิ์ที่แท้ก็อ่อยผู้ชายไปทั่วพอผัวเก่าติดคุกก็มาหาทางจับลูกชายฉันใช่ไหมล่ะ
นี่จะไปกับมันจริงๆใช่ป่ะ
ให้มันไปเถอะลูกมันมาแต่ตัวก็ไปแต่ตัวไม่ต้องไปล้างมันผู้หญิงแบบนี้มีไว้ก็เสนียดบ้าน
ไม่มีรายชื่อนี้ที่ฝากครรภ์ไว้โรงพยาบาลนี้หรอครับ ครับ ขอบคุณครับ
ยังไม่เลิกตามหานุกอีกเหรอลูก ผ่านมาเป็นปีแล้วนะ ทำไมไอซ์ถึงเชื่อว่าเด็กในท้องเป็นลูกของไอซ์อาจจะเป็นลูกของผัวเก่าก็ได้
จะไม่ใช่ได้ไง แม่ก็เห็นนี่ครับว่านุกเขาอยู่บ้านตลอด และแฟนเก่าของนุกอ่ะก็ออกจากคุกหลังนุกท้องนะ
งั้นก็ต้องเป็นหลานแม่จริงๆสิ ไอซ์ไปตามนุกมาให้ได้นะ แม่อยากเลี้ยงหลาน
ผมจะไปต่างจังหวัดพักผ่อนสักสองสามวัน แม่อยู่บ้านนะ ผมจ้างพยาบาลไว้แล้วครับ
ไปเถอะลูก แม่อยากให้ไอซ์พักบ้าง ตามหานุกมาเป็นปีๆ จนไอซ์ไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลย
ครับแม่ ไอถึงที่พักแล้วนะ แม่ก็อย่าลืมกินยาด้วยล่ะ โอเคครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนะ ไอหิวแล้วอ่ะ ครับ
ลูกค้ามาละไปรับลูกค้าไปนะ แม่ไปหลังร้านแป๊บนึง
รับอะไรดีคะ
นุก
ไอซ์
เดี๋ยวก่อนสินุก รู้ไหมว่าไอ้ตามนุกเป็นปีๆเลยนะ นี่ต้องหนีการมาอยู่ถึงที่นี่เลยเหรอ
จะตามหาทำไม ฉันเองก็ไม่ได้อยากเจอคุณ
ทำไมพูดจาห่างเหินแบบนั้นล่ะ นุกรู้ไหมว่าไอ้ดีใจแค่ไหนที่ได้เจอนุก
จะไม่อยากตามหาฉันทำไมตอนนี้ มันไม่สายไปหน่อยเหรอ
ไอ้รู้แล้วนะว่าตอนนั้นนุกท้องลูกของเรา และตอนนี้ลูกอยู่ไหนอะ
อ๋อ ที่มาตามหาที่แท้ก็อยากได้แค่ลูกเองสินะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ ไอ้รู้สึกผิดจริงๆ นุกพาลูกกลับไปอยู่บ้านของเรานะ แม่ก็อยากเจอหลาน ไอ้ก็อยากเห็นหน้าลูก
ไม่มีลูกใครทั้งนั้นแหละ ฉันแทงลูกไปนานแล้ว
ไม่มีลูกก็ไม่เป็นไร แต่ไอ้อยากให้นุกกลับไปอยู่กับไอ้นะ เรากลับมาเริ่มต้นใหม่กันได้ไหม
ฉันเคยคิดนะ ว่าคุณจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้ฉันได้ แต่คุณก็ไม่ได้ต่างอะไรจากกิจเลย ถึงคุณไม่ได้ทำร้ายร่างกายฉัน แต่คุณก็ทำร้ายจิตใจด้วยคำพูดต่างๆ ฉันหวังว่าคุณจะจำมันได้นะ
นุกแม็กร้องไห้ใหญ่เลยอ่ะนุกต้องมาดูเองแล้วล่ะ
นุกไหนคุณบอกว่า
นี่แกมาทำอะไรที่นี่ ไม่ต้องมายุ่งลูกฉันหลานฉันเลยนะ ออกไป
นุกกลับไปอยู่ด้วยกันเถอะนะ ไอ้ขอโทษ นุกจะให้ลูกของเราไม่มีพ่อเหรอ
พ่อที่ดูถูกแม่ว่าเป็นผู้หญิงมือสองอะนะ ไม่ต้องมีก็ได้มั้ง ต่อไปเนี้ย ผู้ชายที่ฉันจะรักคนเดียวก็คือลูก ฉันจะเลี้ยงให้เขาเติบโตมาเป็นคนที่ให้เกียรติคนอื่น ส่วนคุณกลับไปได้แล้ว ไม่ต้องมาที่นี่อีก ไม่งั้นฉันจะหนีคุณไปให้ไกลกว่านี้
นุก นุก เดี๋ยวก่อนสินุก